Yeah เย็นตะโฟต้องมาแล้วค่ะสวยมากค่ะกุ้งแก้วปลายเดือนเจ็ดนะคะเป็นต้นปลายนี่แหละค่ะผักนะคะอยิ่งเด็ดก็ยิ่งโตค่ะอันนี้นะคะซอใช้มือเด็ดเพราะว่าซอเหลือ,อเด็ดแค่เอาต้นใหญ่ๆค่ะแล้วก็ต้นเด็กๆแบบนี้ก็คือเหลือไว้นะคะแล้วก็อีกประมาณสักสี่ห้าวันไอ้น,นี่ก็จะโตขึ้นมาอีกค่ะมันก็จะได้เก็บแบบนี้นะคะอยู่แบบอยู่เรื่อยๆติดต่อกันเลยค่ะ เ,เด็ดไปเลยตัดไปเลยแล้วก็เหลือแค่โคนตรงนี้ไว้นะคะรอนานค่ะรอนานประมาณ3อาทิตย์เลยนะคะกว่าจะโตขึ้นมาค่ะ สวยๆกรอบๆเอาไปผัดเอาไปทำซุกี้นะคะอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ1กิโลจ้าสวยาแล้วเราก็เอาผักบุ้งไปกินน้ำนิดนึงผักบุ้งจะได้ไม่เฉามากนี่คะ่ะถ้าตัดประมาณสายๆหน่อยมีแดดนะคะก็จะแช่น้ำไว้ก่อนค่ะ แช่น้าแต่ถ้าตัดตอนเช้ามากๆกับตอนเย็นไม่ต้องแช่น้ําก็ตัดเสร็จห่อหนังสือพิมพ์แล้วก็เข้าตู้เย็นไปเลยแล้วก็เอาไว้ส่งให้ลูกค้าแต่โซตัดสายๆนะตอนวันนี้แดดมันแรงค่ะก็เลยแช่น้ำพักเบรกก่อน,นะคะพักเบรกกินเมลอนค่ะพ่อกับแม่นนะคะอยู่ในร้านค่ะให้ทํากับข้าวขายอยู่ในร้านนะคะลูกค้ามีนิดหน่อยค่ะพี่ชินกับซองก็งมาตัดทังเนาะก็เดี๋ยวจะต้องส่งกันหวานค่ะ เก็บผักอย่างอื่นกันนะคะไปเดี๋ยวเราไปต่อที่ผักอย่างอื่นนะคะเราก็อยู่มมกันที่ค้างมะละค่ะมะละออกลูกแล้วนะคะทุกคน,นเยอะแยะมากเลยค่ะเดี๋ยวซอจะพาทุกคนมาเก็บนะคะหอมหอมไหมหอมอ้มะระบ้านมะระจีนมะระขี้นกคะ่ะอันนี้มะระบ้านเุ้าปก็จัดใช่ไหมชี่อย่างใหเนกันกับพี่ชินนะคะ ใครจะได้เยอะกว่าชิ้นได้สองสอ่ะส,ส,สองสองได้สามนี่ค่ะทุกคนมาละจะมาลวะวะัดง,งามค่ะแท้น่าบริ๊บแป๊บหนึ่งนี่ค่ะทุกคนสวยไหมคะงามงามค่ะเอาใครชอบขมๆนะคะเอาไปใสอ่อมได้เลยค่ะดูดิค่ะสวยงามมากนี่มันอยู่ข้างล่างค่ะแล้วเราไม่เห็นเนาะมันก็เลยสุกค่ะ มเมล็ดเต็มเลยซอจะเอาไว้ปลูกต่อปีหน้านะคะทุกคนดูเมล็ดมะระใหญ่เนาะกินได้นะคะหว,นหวานๆนะค่ะมเมล็ดมันก็จะออกหวานๆใหญ่ยาวใหญ่ยาวเด็ดเลยจ้าอันนี้ด้วยค่ะตั้าึ้นมาหลายแทะ ไม่นึกว่าจะเยอะขนาดนี้ค่ะลูกค้าถามซื้อหลายคนโซก,ก็บอกว่าหมดแล้วหมดแล้วจ้าโซก,ก็คิดแต่พอมาเก็บดีๆนะคะมีเยอะมากเลยค่ะนี่โซกะผิดเดี๋ยวต้องไปบอกลูกค้าใหม่งาจริงๆเลยค่ะสวยมากเลยปาดนี่ได้หลายกิโลนะคะเนี่ยปาดเจออีกแล้วจ้านอนรอให้เก็บเลยนะคะเนี่ย เยอะเยอะ,เยอะดีนี่ค่ะอกกโอ้สวยสามีบอกอยากกินส้มตำเพราะว่าเด็ดไปเด็ดมาแล้วมันหอมก็นึกอยากส้มตำไปด้วยนะคะต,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 ตัดเลยใช่ไหมตัดเลยใช่ไหมตัดเลยใช่ไหมตัดที่นี่แหละไม่ตัดเลยครับฮะอ๋อคิดได้เหรอ,อเยอะเกินคาดค่ะทุกคน โซต้องไปแจ้งลูกค้าจริงๆด้วยว่าว่ามีมันละอยู่นะคะหมดแล้วหมดแล้วบอกลูกค้าทุกคนดูมาระมาระบ้านของเกาหลีคะ่ะเขาไปทํายากันนะคะขมคะ่ะเราก็เอาไปใส่อ่อมเอามากินสดๆได้นะคะเอาไปลวกจิ้มกับน้ําพริกอะไรได้หมดเลยคะ่ะสายพันธุ์เกาหลีน้ําคมมากโ้โฮ,ฮะ ไดลงแล้ว,วามมา็มเาได้ไหมโอเคโอเคได้ค่ะได้ค่ะ,คะนี่ค่ะสวยๆย,ยิ่งขาวก็ยิ่งไม่ขมนะคะยิ่งอนไนเขียวมากเท่าไหร่ก็ยิ่งขมมากเท่านั้น,นะคะ่ะทุกคนเวลาเลือกเราเลือกซื้อมะละเราต้องเลือกซื้อสีสที่มันออกขาวๆหน่อยนะคะอันนี้ที่มันขาวเนี่ยตัวนี้นะคะเป็นมะละบาน,นะคะ่ะมันขาวเพราะว่ามันอยู่ข้างล่างตรงใต้นี่ตใ,นใต้ใบไม้นะคะมันไม่เจอแสงแดดกับเขาเลยค่ะมันก็เลยเป็นสีขาวอันนี้โดนแดดด,ดีมากก็เลยเขียวค่ะ ด้วยกำลังจะสุมกมาคีนกพร้อมเก็บแล้วค่ะโอ้ยล่นเราขายก็ขายปนกันนะคะมีคีนกมีบ้านมีบราจีนค่ะกินหลายสายพันธุ์นะคะอร่อยหลากหลกายรสชาติถุงเดียวมีหลายสายพันธุ์นี่ค่ะมาคีนกขมๆจ้า เนี่สามตะก้า,ะะาแล้วค่ะมาละพี่ชินไปกลับไปกลับนะคะเอาไปเทเอาไปเทที่เถียงนาแล้วก็มาใหม่ตอนนี้ยังเก็บไม่เสร็จเลยน่าจะได้สี่ตะก้าใหญ่ บ้านสดๆจากสวนเลยนะคะขมเป็นลมหวานเป็นยาจ้าแล้วก็มีมารายขี้นกด้วยนะคะน่ารับประทานทุกอย่างเลยค่ะนำไปทำอาหารอะไรก็อร่อยนะคะ เามะเขือมาฝากขายนะคะเต็มยี่ห้อเห็ข้าวเยี่ห้อน้ำ้มะเทสช่ยนิด้ากุันดือดเดือดเดือดเดือดคะไรเหรอเห็ดเหกอนจ้ บ๊ายบายมะเขือสวยสวยวหวานหวานกรอบกรอบจ้าจ้านี้เราก็จะมาเอามะเขือนะคะใส่ถุงค่ะทำเป็นถุงละหนึ่งกิโลนะคะแล้วค่ะ ใช้ถุงใช้ถุงค่ะถุงก็จะมีรูระบายเรียบร้อยแล้วก็ใส่มาอ๋อมีะอมะรงกินมะเขือจ้ะค่ะใส่แบบนี้นะคะใส่หนังสือเพียงเข้าไปเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปของเนี่ยต้องเอาแช่ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะก่อนที่จะส่งให้ลูกค้าใช่ไหมคะมันก็จะมีน้ำระเหยออกมาช่วงที่เราออกมาจากตู้เย็นนะคะหนังสือชิ้นตัวนี้ก็จะคอยซับน้ําค่ะ หอหมหวันนี้นะคะแดดร้อนมากเลยค่ะทุกคนสามสิบห้าองศานะคะนะคะกล่องเนี้ยแช่อยู่ในตู้เย็นนะคะทุกคนแช่เย็นไว้ค่ะกล่องเย็นเย็นแล้วก็มีล่มมาด้วยค่ะเ้าก็พาวางลงไปนะคะจะได้ไม่เฉาค่ะเฉาก็เฉานี่เปียวค่ะก็ตัดเสร็จก็รีบเอาเข้าบ้านเลยค่ะปิดฟ้าก่อน ดีโอ้ยสวยจังค่ะไปดล้วงามมากเลยนะคะค่ะเป็รักหอมหอมอร่อยอร่อยค่ะบุกพูดชชยพูดจ้าไม่ได้เจ้าไม่ได้่ได้เอาไม่ได้ถึงพูด กำละง2,000วนกำไยใหญ่ค่ะทุกคนสอปุกเอาไว้ทำสปุกเยอะนะคะเพื่อเอาไว้ทํากำญ่ให้ค่ะเข้าไปตัดเสร็จมานะคะทุกคนก็ต้องรีบแพกเลยค่ะก็เดี๋ยวมันจะมันจะเหี่ยวนะคะแพกเสร็จของหนังสือพีมพ์เขาเเีียนเลยค่ะ ว่าจะแพ็คลงกล่องแต่ว่าตัดผักไม่เสร็จนะคะตัดจนค่ำก็ยังไม่เสร็จค่ะก็เลยจะมาต่อกันวันนี้นะคะวันนี้จะเอาลงกล่องค่ะแล้วก็จะพาทุกคนมาชมว่ามีอะไรบ้างจ้ามีองุ่นนะคะองุ่นเปรี้ยวมากนะคะเปรี้ยวสุดๆไปเลยค่ะเปรี้ยวเหมือนกินมะยมเลยนะคะถุงละหนึ่งกิโลค่ะแล้วก็มี เมลอนเกาหลีค่ะบางทีโซก,ก็เรียกมันว่าแตงไทยนั่นเองนะคะถุงละเก้าสิบบาทค่ะทุกถค่ะจากสวนเราเองนะจ๊ะอันนี้เป็นพวกผักแบบพวกผักแบบจิปาถะค่ะแบบนี้เหนีนหน่อยนะคะมีพวกมะเขือเทศค่ะมะเขือเทศแล้วก็มีพริกหยวกของเรามีพริกหวานมียอดฟักทองแล้วก็มีหอมแดงมีามะาละ อันนี้มะระค่ะมะระหนึ่งกิโลนะคะอันนี้มะระครึ่งกิโลผักบุ้งค่ะผักบุ้งหนึ่งกิโลผักบุ้งครึ่งกิโลรัพภาหวงระพานะคะทําเป็นกัมแมงลักจ้าแมงลักทําเป็นถุงไว้แบบนี้นะคะแล้วก็มะเขือค่ะมะเขือทําต่อนะคะถุงละหนึ่งกิโลค่ะมะเขือแล้วก็มีพวกอ่าสาระแหน่เห like มือนเดิมค่ะสาระแหน่นะคะสาระแหน่ขึ้นใช่ค่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นยอดมะระนะคะยอดมะระ กระเพราจา้าหอหนังสือพิมพ์เรียบร้อยนะคะอันนี้เป็นพวกหอมแย่ค่ะหอมแย่หมดแล้วนุ้นก็เป็นของแถมให้ลูกค้าแล้วก็ตรงนี้ของแถมให้ลูกค้าค่ะอันนี้ก็แถมแถมค่ะโอ้โหผักเยอะมากเลยค่ะเยอะสุดๆไปเลยค่ะแล้วก็หนูสบายสุดคือคนนี้นะคะคนนี้สบายมากเลยไม่ต้องทําอะไรเลยนะคะคนนี้ป้าคือมาสมบายค่ะแท้เวียงงานโมมีมีน้าเขาเลย เนี่ค่ะเดี๋ยวมาแพ็คลงกล่องกันนะจ๊ะตั้งแต่เดือน7เป็นต้นไปนะคะอากาศที่เกาหลีจะร้อนมากๆเลยค่ะผักนะคะเวลายอยู่ในกล่องเนี่ย ไปษณีเขาเอาออกนําอยู่กับซอจะอยู่ในตู้เย็นนะคะแต่ไปษนีเขานําส่งเนี่ยมันจะอยู่ในรถแล้วก็อยู่ในกล่องบวกกับอากาศร้อนด้วยนะคะถ้าสมมติว่าผักเกิดการเสียหายนะคะถึงขั้นแบบคือไม่สามารถรับประทานได้เลยทุกคนจ๋าให้ส่งเรื่องไหมให้ซอทางไลน์ไอดีที่ซอส่งให้นะคะส่งรูปถ่ายไหมให้ซอดูซอก็จะชดเชยผักให้หมดเลยคะ่ะไม่ต้องห่วงนะคะผักที่สวนมีเยอะมากมายเลยคะ่ะ เรารับผิดชอบทุกอย่างเลยจ้าแค่แจ้งมาทางไลนย์อย่าแจ้งไปทางเพจนะเพราะว่าในเพจข้อความมันเยอะค่ะอาจจะพลาดการมองเห็นก็ได้ค่ะเราก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นก่อนมีรถไปรษณีย์มารับของนะคะเราก็ค่อยจะขนออกไปกันเนาะคุณไี้มาซื้อผักที่สวนจ้าขายหมดสวนอีกแล้วนะคะนี่ค่ะสภาพเถียงนาก็เป็นแบบนี้นะคะ โลงแล้วใช่ไหมคะโลงแล้วคะ่ะพ่อเอาพ่อห่มออกมาตากแล้วนะคะนี่คะ่ะทํางานกันเสร็จแล้วเดี๋ยวไปตัดผมให้วิชินก่อนนะคะหลังจากที่พี่ชิชนนะคะก็รอให้ซอตัดผมให้มาหลายวันมากนะคะช่างก็ไม่เคยว่างสักทีค่ะเดี๋ยวจะตัดผมให้วิชินนะคะผมยาวแล้วจ้าผมแกบไหมอืม้ ผมจ้าตัดผมเสร็จ,จนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อไก่ทอดอร่อยอร่อยในตลาดมากินกันค่ะทุกคน ทรงนี้แต่จริงๆเวลาเราใช้ชีวิตจริงๆเราจะก็จะสวยมันขึ้นแบบนี้ค่ะเราก็จะได้แบบนี้ค่ะอุ้ยรอจังเลยหล่อมากเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะโอ้ชงเย,ยโปเย,ยโปสวยมากโอ้โหเยโปเหมือนคนละคนไปเลยป,ป้าประมุนสิ ค่ะพี่มาซื้อผักสุนอผักกับพวกเราพักขอให้ขอให้กินผักกินผักอย่างอร่อยอร่อยอย่างอร่อยอรและมีความสุขและมีความสุขมากมากมนะคะนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ 감사합니다. ต้มไก่ย่างนะคะอันนี้ไก่ย่างคล้า,า,าลยาๆกับบ้านเราเลยค่ะรสชาติคล้ายๆกับบ้านเราเลยแต่เขาอบเอานะคะแล้วก็ส้มตำกิมจิท้อปูนะคะส้มผักกระหล่ำบ้านเราแล้วก็นี้ขนมจีนค่ะแล้วก็มีเซตผักนะคะยอดมะระแล้วก็มะเขือขึ้นมะระขี้นกจ้าส่วนนี้ก็แตงโมค่ะ <c oughs> มะระขี้นกจ้า 콜라야. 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 음, 콜라. 음, 콜라. 음, 음. 맛있어요. 라 <놀람>

no sí.

แตงมมันแน่นมากเลยค่ะดูอันนี้อร่อย้ให้เนปุริตดับไเ็ืามสุดเจ๋งมากใอมากดเข้มนัหขอให้ขอให้ยเราบูเด <Bye. S 2> ี๋ยวเราพูทุกท่านทุกท่านของการทส่ย ของแรงคเชยรเียแข่งแรงกันทุกคนแข่งแรงแค่งแรงกันทุกคนทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค